เพิ่นก็นอน
ฝากบอกสาธิตด้วยนะคะ ผ่านเพจอ่าเมียเสียพุทธจวดเดอะซีรีส์ค่ะ
ค่ะ
สาธิตกินฮอตเด้อกองจ้องกองจ้องกองจอง นี่แหละสาวสอง สาธิตเคยบอกอันเคยกัดอันย้ายล้วงข่าวแมนบอว่า
สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จดเดอะซีรีส์ค่ะวันนี้ลิ้นจะพาไปเอ่อไปเบิงค่ะ พอดีมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งนะคะเด้อเราบอกลิ้นไว้ว่า เราจะมาจากเมืองนอกแล้วก็จะแวะมาหาลิ้นอ่ากับทีมงานพวกพี่จอนนี่พวกคุณจ๋านี่แหละค่ะ ตอนแรกเราว่าสิแวะสิแวะมาสิมาถ่ายคลิปกัน สงสัยอ่ะลิ้นอยู่หลังบ้านนะคะ เราไม่เห็น เราก็เลยโทรมาเอิ่นเมื่อกี้นี่แล้วอยู่อั่นร้านอาหารไอ้จอนนี่ค่ะไปค่ะลิ้นสิพาไปเบิงไปเบิงว่าสาวเมืองนอกอะสิงามปานใดเด้อค่ะ เด้อจะสวยขนาดไหนมาดูกันนะคะไปค่ะเมื่อนี้วันหยุดเด้อค่ะ เด้อวันนี้วันหยุดนะคนเยอะนี่วันเสาร์นะคะคุณพ่อสายันค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอไปหา เอฟ ซี เพิ่นก่อนจ้ะยังมาเที่ยวได้เรื่อยๆนะคะ คุณจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อเมื่อกี้คุณจ๋า
สวัสดีวันเสาร์
<laughs> โอ้เสื้อสวยมาก
เสื้อสวยไหม
ตัวเท่าไหร่คะ
แสดงอาการ อันเพิ่นเฮ็ดมาแสดงคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อแสดงคอนเสิร์ตซื้อบ่ได้ขายมั้ยคะ
แมนค่ะ ฝากเพลงแสดงอาการในเด้อค่ะเด้อของค่ายจอห์นนี่มิวสิก
จ้า ค่ะน้องเมก
อ่าเราจะผลิตผลงานที่มีคุณภาพให้ชมเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป แล้วอยู่ไสล่ะ
นั่นน่ะซุ่มนั่น
แล้วอยู่ไสวะโอ้มาแล้วเอาไปถ่ายดีกว่าไหม <laughs> โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวพี่จะมาฝากส่งเสื้ออีกเด้อมื้อนี้เด้อสวัสดีค่ะเอมมี่
เออไปได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวมาดูกันนะคะสวัสดีค่ะน้องเค้กสวัสดีค่ะอ้าวน้องฟางฟางโอ้ยจำซื้อบ่ได้หลายคนโพดนี่นี่นี่
ฟางจ้ะ สวัสดีค่ะ
อาดาวเหล่านี้คุณลินมาแล้วค่ะ
เอ้ยให้ถ่ายไหมคะให้ถ่ายไหมคะเนี่ย
คุณลินมาแล้วค่ะโอ้ยเสียงซาวมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคุณน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีม่อน
ไปจอดอยู่หน้าบ้านบีเอ็มก็อยู่ทั้งหน้าก็ไม่เห็นเคาะประตูเพราะอยากมันมันได้แบบพักเข้าไป
ลิ้นนั่นซักผ้าอยู่หลังบ้านลิ้นเขามาเบิ่งอยู่
เอาชุดแรกเป็นนางเอกหลังบ้านคือไปคุณสานี่ตีซับหุ้งหลังบ้าน สวยแต่ละนางนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาหอดจากโมงคะเนี่ย
ผู้บริหารเขาอยู่ทั้งหลัง มา มานางพี่ มาหอดได้สักพักหนึ่งแล้ว เขารถเข้าไปว่าสิลงเลยให้คุณจ๋าลุงน้องเอาของลงได้ข้าวโพดจากโคราช
อ๋อ โอ้ยขอบคุณมากๆ
แล้วก็เอียงก่อนมันเทศสีแดงมันบอมันเทศของหวานเทศแกงกระไดเออมันม่วงเอามาฝากนั่นแหละดูคุณสาแล้ว
อืมขอบคุณมากๆค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี เพิ่นบอกลิ้นว่าเพิ่นจะมาหาชื่อพี่อะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า คุณเค้กสวิสค่ะ
คุณเค้กสวิตเซอร์แลนด์นะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ
เสิร์นนางค่ะจองเจาะกองจองกองจองกองจองคิดฮอดอยู่สาธิตน่ะนะ
สาธิตไปอันนั่นกับไอ้จอนนี่
เอาเหรอ ไปงานอยู่มุกดาหารพี่จอนนี่กับบอยูจ้าเพจนายกะมอน
แมนไอ้จอนนี่ แมน
นี่ล่ะ นายลิ้นบ้านเกิดอยู่ชัยภูมิเมียเสี่ยปู
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาวสวย สาวดอกกระเจียว
เออ
มาบานอยู่แถวนี้แหละ
<laughs>
<laughs> สวยหลายปันมือขึ้นคนหลายหลายตะวันแดง
อุ๊ยอยากไปอยู่เด้พี่
ไปแต่สองทุ่มครึ่งแบบเต็มมาฮอดภาคหน้าเดี๋ยวอยู่ภาคกลาง
แม่นอยู่ตะวันแดงอุบล
บ่แม่นอยู่ทั้งหน้าสิบ่ได้นั่งหาโมงแรงสิกว่า
เออถ้าไปสามทุ่มนี่บ่มีโต๊ะแล้วค่ะ
อ่า
บ่
ตอนเพิ่มก็ปล่อย
ทรงเพิงปอยแม่นบ่คะอัน
อันนี้สาววาลิน
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา
พี่อันพี่เก๋ อยู่วาลิน
<laughs> วันนี้เราสั่งอะไรกินคะโอ้โหเยอะแยะเลยค่ะลิ้นก็กำลังซักผ้า
ข้าวอร่อย
ช่วง
พอจะซักผ้าพี่บอกเธอตลอดเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าบอกก็ลงหน้าเธอก็มาตอบเป็นเข้าใจอยู่เธอมี
มากค่ะ
จ้า
YouTube มั่งอหย่างมั่ง
แม่นพอ
เมื่อกี้อันคุณสาก็บอกว่าเธอไปรับอหย่างน้องเขาไหม
พอดีมันเป็นเพจ เอาตอนแรกว่าจะไปรับแก้มหอม
น้องน้องเอียงผ้าขวนเออน้องแกมหอมน้องผ้าขวนลูก
ค่ะ ก็เลยให้อันเสี่ยปุ๊เราไปผู้เดียวเมื่อกี้เนี่ยก็เลยก็เลยไปรับผู้เดียว
พี่จอนนี่ อืม ตั้งมาแต่ใดนี่
อันไหนคะ
คุณมันบอ
ตั้งมาแต่บ้านแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆค่ะเรื่อย
ที่ถือนี่นะ สวยค่ะ
ก็ต้องปกติออกมาแต่แรกก็นอกก็ออก
ตัดเอาสั่น
ๆค่ะนี่ไงคะ
มาตามสเต
โอ้ลินมี เอฟ ซี ขอบคุณด้วยค่ะเด้อ
มากินข้าวน้ำกัน มา กินข้าวไป
โอ้ยย่านบ่อิ่มย่านบ่อิ่มเด้ลิ้นกินหลายเด้
มา สวบ ยานบ่กินค่ะ
พี่อันน่ะสิมาจากมื้อคะเนี่ยมาอยู่
มาประมาณสองเดือนครึ่งเพราะว่าเพื่อที่กักตัวแล้วก็ออกมานู่นนี่นั่นแห่สามสี่รอบอยู่นี่แหละตรวจแล้วก็ตรวจอีก
อ๋อสองเดือนครึ่ง อื มโอ้ แต่ว่าร้อนเด้ค่ะพี่มาช่วงนี้ร้อนแฮงบ้านเรา
อ๋อมันจะเข้าสงกรานต์เขาต้องเข้าใจ
แต่ว่าสงกรานต์ก็ไม่ให้เล่นนะปีเนี้ย
คงละมั้งเพราะว่า
โอ้
เพราะว่าเขาอั่นมาตรการบ่แข็งแรง
ย ค่ะจั่งว่าล่ะค่ะ
เป็นจังไดตามแสบแต่สวยของนางเอมมี่
อุ๊ยแซ่บแซ่บบ่คะแซ่บบ่คะ
สร้างงานอร่อย
อืมแล้วแล้ววันนี้ไปไหนต่อคะเนี่ย
ไปชิวๆในเมือง
อืม
ต้องเข้าแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเข้าหากราบผ้ากราบมาแถวนี้เฮ็ดบุญ
อ๋อ
ทำบุญมาถึงอุบลต้องทำบุญนะคะ
ใช่ค่ะวัดเยอะนะคะ
ตั้งกลับบ้าน
พี่เป็นคนโคราชเนาะค่ะเนาะ
ก่อนที่เราจะ คนโคราชค่ะ
คนโคราชไปอยู่
ขับรถมาจากโคราชเมื่อวานนี่แหละ
เคยมาเที่ยวหาพี่
อ๋อ อ๋
เที่ยวหา
มาเที่ยว
อ
พี่เก
หา เพราะว่า
ก็เลย ตัดสิว่ามันมันนี่น้ำ
เพื่อนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่บ้านไปเมืองนอกโจนไปเมืองนอก
อ๋อ
คันว่าอันค่าโควิดคันมันเป็นเหตุการณ์ปกติ บินถึงบ้านเลยจ้ะแล้วก็จวดจาดฟาดบึ้ม
ค่ะ อุ๊ย
มันเสียเวลากักตัวสิบห้ามือ
สิม่วนแม่นๆค่ะมันเสียเวลาตรงนี้ล่ะ
เอา สวยบ่สวยคะฟาวไหลเห็นคนสวย
<laughs>
เอาบัวให้แม่นะลูก
เอาหมวกให้แหน่
เอาบัวให้แม่นะลูก
นี่ค่ะโอ้
แม่บ่ได้สวยนะ
อุ๊ยสวยค่ะไปอยู่ทางพู้นม่วนบ่คะพี่สวิตเซอร์แลนด์
อันนี้เขาอยู่นอร์เวย์มาก่อนแต่มากลับมาอยู่บ้านปีหนึ่งนะ
อ๋อพี่อยู่นอร์เวย์
จ้า
พักผ่อน
มาปีไปอยู่ปุ่นยี่สิบปีแล้ว
แล้วก็กลับ
ยี่สิบปีเลยบ่คะ
อืม
คือดีแท้ได้ไปอยู่เมืองนอกไป
มา มาปีนี้เลย
สมัย
ไปจั่งใด
มาอยู่บ้าน
ก่อน
แบบใด
อยู่อยู่นานปีนี้อยู่นานอยู่ที่แรกมา
หุ่นนี่เนาะหุ่นดังแบบเลยนี่
มาปีละเดือนปกติ แต่ตอนนี้มาติดโควิดก็เลยเออต้องอยู่ก่อนอยู่บ้านดีกว่าอยู่เมืองนอกมันยังไม่มีงาน
อ๋อ อ๋อจ้ะ
สอันสามีเธอคืออัน
บอกเสี่ยปุ๊โอ้
สมบูรณ์แทบผัวน้อยฉันนะนะ
โอ๊ยสมบูรณ์แรงค่ะเพิ่นมักกินกินแล้วเพิ่นก็นอน
ฝากบอกสาธิตด้วยนะคะ ผ่านเพจอ่าเมียเสียพุทธจวดเดอะซีรีส์ค่ะ
ค่ะ
สาธิตกินฮอตเด้อกองจ้องกองจ้องกองจอง นี่แหละสาวสอง สาธิตเคยบอกอันเคยกัดอันย้ายล้วงข่าวแมนบอว่า โตกินโค้ยพะนะ
<laughs> โตกินโค้ย สาธิตบ่อยู่ค่ะ แต่ว่าสาธิตแล้วสาธิตแล้วเป็นคนฉลาดเลยค่ะ
สาธิตเมื่อกี้
พี่แล้วเป็นคนฉลาดเป็นคนหูจักความ
หูแบบพีบดีนะฮักนางน่ารักนางน่ารัก
ค่ะ คนฉลาดหูจักความ
นางน่ารัก
บอกเสี่ยปูอยู่เธอ ฉันจะไปเมืองนอกนะเธอ
มันมาเที่ยวหลังเขาตำถาดนางหนาบ้านเธอเลยก็คุณสาธิตหล่อนนั่งตำถาดขวบบับกันมาสั่น
ได้ ได้
คัตมาดนั่งใส่ประสินตำพะนะ
พี่ แม่นบางเทื่อกะย่านโป้ก็ใส่ผ้าถุงแน่
มันทำปกติ
ค่ะ
ปกติ
ใส่ผ้าถุงแน่
ฉันอัน ฉันถูกใจตอนที่เธอด่าบานไหมเธออันกัดใส่อันทางอันมีอินนังนิ่มไหม
อ๋อ มีแน่ละค่ะพี่
เออ
ดราม่า
ดราม่าประเทศที่เธออันเธอด่าทั้งอันถูกเธอต้องสวดไปแล้วมันคือระบายของเธอแล้วเขาจะบอกที่ว่าเธออันด่าใส่เพจอันของเธอกับอันนิ่ม
ด้านี่ละ แม่น อ่าเจนิ่มพอดีเราทายนะก็บอกเราอยู่มันมันมันสิน่าเกลียดอยู่บ่แต่ว่าบางเทื่อมันก็ต้องมีแน่ค่ะ
นิ่มก็ลุงทอม บอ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  บอเธอระบายทั้งเพจคนอื่นแหละแล้วสุด
อืมนั่นล่ะ
เพจเธอก็เธอกับไล่สดกับ ค่อยว่ากัน
ลิ้นก็พยายามที่สิบ่นั่นดอกก็พยายามพยายามทำความเข้าใจ
มันมันกับพานได้กับพานได้แต่ว่าคันเธอระบายก็คือเข้าใจอยู่ข้างใน
แม่นค่ะ
แต่สิ่งที่ซึกปล่อยผ่าน
เขาได้ยินมันแห้งเลยสู
แม่น
ปล่อยผ่านมวนอย่างเดียวผู้ใดว่าใส่กระเกะกาคือใบไม้หล่นขนาดจบ
นี่นี่ก็ยังมีอีกเลยค่ะ พยายามบล็อกเพราะว่าเขาเขาเห็นแล้วเขาอ่านแล้วเขาก็แบบเสียความรู้สึกนะพยายามบล็อกเขาก็มาใหม่อีก
สวยแบบ เราไม่ได้ เราไม่ได้สวยมากแต่เขากับมีใจคือกัน
โอ้ยลิ้นมีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยมีคุณค่า ฉันทำงานหาเงิน ฉันก็สวยในแบบของฉัน ถ้าไปเปรียบเทียบกับเด็กน้อยนะมันไม่ได้สวยขนาดเขาหรอก
นี่ล่ะ นางนะคะ เงินเดือนจาก YouTube นะคะนางมาจกจ่าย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 ลูกน้องของพี่จอนนี่นะจ๊ะ
แม่นตอนนี้ก็ยัง
นางใจบุญนะนี่จ๊ะ
ก็ยังจ่ายแต่ว่าก็บ่ได้หลาย
อืม ไม่ได้เก็บไข่เป็ดหรอบอก ไข่เป็ดใกล้ๆ
เพิ่นย้ายไปพุ่นแล้วพี่เพิ่นย้ายไปพุ่นแล้วน่ะ
ฉันเห็นเธอเก็บไข่เป็ดใกล้ๆที่เลย
ม่วนเด้อค่ะพี่
บอตอนแรกพี่ติดตามมันพี่จอนนี่ตั้งแต่สมัยเขาเห็นเกงเหลืองเราเราบอที่ร้องเพลงจวดจวดของเราน่ะนะ
เราก็มาอยู่นี่แล้ว
ก้อนพุ่นอีกก้อนมิสเตย์อีก
แม่นก็มาอยู่นี่แต่ว่า
จะมาถามมาแล้วอ่านมาอันพี่จอนนี่ยังเกงเหลืองอันขาดดากเจ้ายังอยู่บอมาสนุก
เราใส่เราใส่กรอบขึ้นหิ้งแล้วมั้งคะพี่
อุ้ยหลายปีแล้ว
เอาเด็กเสิร์ฟบอกคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลิ้นเอิ้นไห้เด้อ เดี๋ยวลิ้นเอิ้นไห้เด้อ
นางหุ่นเลิศนะจ๊ะ
ค่ะน้องม่อนมาเสิร์ฟอาหารเพิ่มม่อนสั่งน้ำให้พี่เด้อม่อน
เอานั่น
เอาสตรอเบอรี่นมสด
คุณนะ โอโอพนะ
ไอ้ข้าวเบิดเด้เอกมันเบิดมันยังบ่สุกเขา
อ๋อข้าวข้าวยังไม่สุก
เอามีแต่ข้าวเหนียวนะครับครับข้าวเหนียว
ใครกินอันเนี้ย
ข้าวเหนียวก็เอา
ข้าวเหนียวบ่
เอาข้าวเหนียวมาปั่นมาโหลด
หิวแห้งก่อนนี่
ครับเอาจักบาท
อืม
หิวแห้งนะ
สงกรานต์มาจ้า
<laughs> เห็นคนสวยบ่ได้มือสั่นโลดเด้
เออบอก
เอาเอาน้ำให้พี่เอเด้อม่อน
ครับเอาน้ำสตรอเบอรี่นมสดเนาะ
จ้าจ้า
แล้วเอาข้าวเหนียวจักบาทครับเอาขาย
กวนเด้อ เขา
สิบบาท
อันละสิบบาท
เดี๋ยวมาเก็บที่เดียวเดี๋ยวบอเอานี่ไว้ก่อนแล้วก็มาเก็บ
ครับ
ค่ะ
รวมกัน
ค่ะ
เอาข้าวเหนียวให้เขาเฟียงเขามาเลยบอ
เอาเอาจักไม่เอา
ปั้นแล้วก็เฟียงมาขามพัง
เอาเท่าไหร่เอาสามสิบหรือยังไงหรือว่าเอาห้าสิบ
เอาเท่าไหร่ยี่เอาเท่าไหร่มาสามสิบห้าสิบ
สามเอาสามสิบกล่องก็ได้กินกัน
เอาพูดสิลูก
เอาข้าวไหม
ข้าวเหนียวไหม
เออเอาหนูเอา
ข้าวเหนียวก็เอามาเลยห้าห้าเอากี่เอาเอาเอากินผู้เดียวค่ะอันนี้สิบสามสิบก็เอามา
เอามาเลย ยี่สิบก็พอยี่สิบสามสิบมาโหลดแล้วก็น้ำ
จ้าจ้าเพราะว่าจะเสียดายเอาน้ำ
ของอัน
สตรอเบอรี่น้ำสดจ้า
จริง สตรอเบอรี่
จ้าใส่ในเด้อเมื่อเนี่ย
เพราะตรงช่วงนี้สตรอชื่อ
อ๋อสตรอเบอรี่นะคะ ต้องสาวหวานหน่อยนึง <laughs> พี่เพิ่นพากันมาเที่ยวนะคะมาหาหมู่เราอยู่
เออลบเสร็จมาแล้ว ลบมาแล้ว
เป็น เอฟซี
อำเภอวาริน
ตั้งใจ
เอามาจากโคราชบ่นี่เนี่ยสาวโคราชบ่นี่เนี่ย
นครราชสีมาอำเภอคอนบุรีค่ะ
โอ้ยสาวโคราช
อยู่เสิงสางค่ะ
อืมลิ้นลิ้น
อยู่บ้านนอกนะคะ
เอ้ยบ้านนอกก็สวยได้ค่ะโอ้บ้านนอกเลยราคาดี
คนบ้านนอกค่ะ
เข้าไปอยู่ในเมืองเวลาไปกรุงเทพมันบ่เป็นตาอยู่แล้วแหมพี่
ตัวโดนเที่ยวเข้าไปในเมืองโอเคอันนี้ก็ยังอยู่ขนาดวาลินออกมาข้างนอกกับบึ้มปันอยู่ที่จังหวัด
แม่นที่แรก
โอ้ยเดี๋ยวนี้วารินไอ้นี่เลยนะคะในเมืองแล้ว
ที่แรกไปก็ยังหลงนะมันหลงมันเทื่อว่าอืม
ทำแม่น้ำมูลมากับวาลิน
ในเมืองแล้วนะคะ
มันเจริญแล้ว
ซึ่งไปโดดแม่น้ำมูลเหรียญอยู่นี่
เสียดายสาธิตบ่อยู่แต่ว่ายังตอกอยู่ห้องไหนได้ตอนแรกลิ้นก็บอกทีมงานอยู่ว่าพี่สิมา
ผู้อยากรับพรกระดังตอบ เราใส่พระมันบอแสดง <laughs> บอกใหญ่มากระเทยญาติพระ
กระเทยยานพาบ่คะยังตอกเดี๋ยวนี้แล้วกะแล้วดีขึ้นค่ะแล้วบ่ค่อยกินเหล้ายามมื้อเว้นแล้วนะเพราะว่าเสี่ยปุ๊ก็บอกอยู่ว่าอย่ากินยามมื้อเว้นให้กินก็กินยามมื้อแลง
ดีแล้วดีแล้ว ก็น้องอาร์มไงก็เสียเรื่องนั่นแหละ
อามเนาะโอ้อามเนี่ยอามเนี่ยลิ้นบอกตรงอามลิ้นเสียดายนะเพราะว่าหนึ่งเราสิมีโอกาสหลายอย่างอยู่เดะ
อาร์มอะ คือนางเขา รูปลักษณ์หน้าตาหุ่นโอเคแต่ว่า
เสียงร้องเพลงอิหยังก็ได้
ปฏิบัติ เขาปฏิบัติตัวเขาบ่ได้มันจะเสียช่วงเวลาดื่ม
แม่นค่ะแม่นๆๆลิ้นเสียดายแทนเด้ออามอะ เอฟซี ก็ติดตามหลายให้กำลังใจหลาย
โอกาส เพราะว่าเพราะว่าพี่จอนนี่เขาปล่อยโอกาสเด็ก
เพราะว่าพี่เราติดตามตลอดนะคะติดตามทีมงานตลอด ติดตามว่าผู้ใดเป็นจั่งใดนี่เว้ากันเว้ารู้ทุกคลิปเลยอะเรารู้ทุกคลิปเลยอะ
อืม เจ๊ หมูบางนาวเจ้าเขาก็มาส่งให้เจ้าหนูแต่เอา
อือฮึ
เอ้าจะกินน้ำกันค่ะ
เสียดายนะคะเราก็ติดตามน้องอาร์มเหมือนกัน
เอาแฟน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 พันธุ์แท้นะนี่แฟนพันธุ์แท้นะคะ
เป็นพันธุ์แท้อีหลี
เอาขยับไปนี่
เออมาบ่ได้นะ
แม่น
พี่ยังบ่พี่ยังบ่รู้จักว่าอยู่หม้องใด
ตั้งใจมานี่ค่ะ ตั้งใจมานี่เลยนะขนาดผมรู้เนี่ยบ่รู้จัก
อืม
ขนาด
ตอน
เลยว่าเจนนี่
อยู่โคราชนะบอกเขานะขนาดอยู่โคราชนะคะ จี พี เอส ช่วยคุณได้ค่ะ
พี่ตกใจเลยนางจะเข้าไปอันไปเคาะประตูป๊อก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 ถามเค้กจะรู้จักบอของฉันในเฟซนะ
<laughs>
แฟนคลับแฟน
มันจะยูทูบ
อ๋อพี่ไปเคาะประตูบ้านลิ้นเลยเหรอ
พันธุ์แท้ไง
เพราะ
เออ
แต่ไม่ผลักเข้าไปนะ
จะเอาของไปส่งไงเขาเอาของฝาก
เขาบอกจะขอ
เจ้าของมา
มาให้
เรื่อง
ฝาก
หนู
ลิ้นมันอยู่หลังบ้านพอแป๊บหนึ่งลิ้นโอ้พี่เขาคือนานมาแท้ก็เลยมาเบิ่ง
มาฝาก จอดรถค่ะหน้าบ้านสักพักหนึ่งเลยจ้ะ
เขาเอาเขาจะเอาของเอามันกับข้าวโพดของฝากไปไว้หลังบ้านให้พี่สา
จะจะเดินไปอ้อมบ้านกันไม่รู้ว่าจะยังไงอะไรก็เลย
ลิ้น
ไปส่ง
เอามานี้ดีกว่า
ลิ้นก็เลยลืมบอกว่าถ้า
เลยมาติดต่อคุณสาให้เอาลงให้
โอ๊ ยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะลิ้นซักผ้าอยู่หลังบ้านบ่คิดได้เอ้าพี่เราคือนานมาก็เลยมาเบิ่งข้อความพี่เราทักมาเมื่อสิบนาทีที่แล้วลิ้นก็ว่าสงสัยเรายังบ่ถึงบ่วะ
แล้วก็เอาลูกน้องไปเก็บรถมา
หรือว่าใกล้พี่ใกล้ถึงแล้ว
ที่ทักมาน่ะก็คือว่าใกล้ถึงแล้ว
เออนั่นล่ะเห็นอยู่ใกล้ถึงแล้วเราบอกอยู่
ย้อนเพจ ใกล้ถึงแล้ว
โอ้สงสัยอีกจากสิบนาทีเพราะสงสัยเราอยู่พิบูลพุ่นเด้ล่ะ
พี่ยังไม่รู้จักเลยว่าอืม
บอละ
แท้ๆแต่ถึงเรียบร้อยแล้ว
ขามแม่น้ำมูลมาแล้ว ขามแม่น้ำมูลละจ้ะ
<laughs> ลิ้นก็เลยเออถ่ายอยู่บัดนี้คุณจ๋าทักไป
มาเลยพาไปเที่ยวอันหม่องจำได้เมื่อปราบมันจะหม่องไหนเนาะ
พี่ก็บ่ทันได้เคยมาบ่
อืม
อืมนะคะ
ยังบ่เคยจักเทื่อมันว่าอันเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปไปหาเพิ่นอันรู้จักกันเพิ่นว่า ก็นึกว่าโอ๊ยไปรู้จักจั่งใดน้อว่ามันอยู่โคราชก็ไปรู้จักกันเนาะ
นี่แหละ ทางนี้แหละค่ะ
<laughs>
แฟนแท้พันธุ์แท้ตัวยงตัวหนึ่ง
โอ๊ยขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
บอมากมากนิสัยนางคือว่านางช่วยช่วยเหลือคนนะ ความ ความเราจะสวยภายนอกหรือภายในไม่ไม่สำคัญคือสวยที่ตัวตรงเนี้ยสำคัญที่สุด
แม่นค่ะลิ้นลิ้นเป็นคนนั่นขี้สงสารคนให้เว้าซื่อๆซะคิดเห็นตอนที่เจ้าของบ่มีบางเทื่อที่เจ้าของเดือดร้อนน่ะค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ถ้ามีคนมาหยิบยื่นน้อยนึงเขาก็ดีใจแต่ว่าเขาไม่ได้เรียกร้องหรอก
แมน
แต่หมายถึงถ้าเขาให้ด้วยใจเล็กน้อยเราก็ดีใจอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้เรียกร้องเอาน้ำเขาหรอก
อิมบอกลูกสาวแม่ ตอนแรกชิวๆฟาดบึ้มเลยบอกมันนี่
โสดกันทุกคนบอกคะเนี่ยมาเนี่ย
โสด
เออ
โสดแต่บ่โสดบ่ซิง
โอ้ยสดบ่อยากได้เด้ค่ะบ่มีประสบการณ์
อุ้ย
มาอุบล
นี่
ปะนะ
มาหาอยู่สี่เทื่อค่ะเทื่อสี่ปีแล้วบ้านในหอดอุบลอยู่
ยังยังบ่ฮอดอยู่ฮอดตอมออยู่นี่ ผู้บ่าวจะอยู่ใส่เบิดอุบลสวยบ่พอบ่ค่านี่
อีลูกสาวหน่อยมากมือแรกอันว่า
อีนี่มาเมื่อแล้วฟาดบึ้มแล้วได้เกิดแล้ว
หอดอุบลแล้ว
โอ้ย
อันนี้อันไปตามตอมอใส่บุอยู่บนกูต้องไปไหว้พระจักวัดบุ
ก็คืนนี้ไปอีกบ่คะคืนนี้ไปอีกอยู่บ่ตะวันแดง
อันไปไปไปชิวๆหม่องตรงแถวไหนก่อน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะพาไปหาหมองอันหาหมอง
อืม
ตะวันแดงพักก่อน
ลง
ตะวันแดงพัก
เอา
ตะวันแดง
ก่อนนะคะ
เขาไปแล้ว
ไปมือนี้แห้งสิแนนก็หมดขึ้นอีก
แน่นอีกมันนี้วันเสาร์
แสงตะวันก็ม่วนแสงตะวันก็ม่วนอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อยู่แถวใดคะ
แสงตะวันอยู่อยู่ทั้งโขงเจียม
อ๋อมาอยู่ทางออกมาข้างนอกหมู่อืมแถวเขมราฐธานีพวกอาโขงเจ้าพระนาติดเดียวค่ะ
ค่ะโขงเจียมนะคะ อืมขอบคุณนะคะพี่แล้วเลี้ยงน้ำลิ้นค่ะ
พ่อคนเดียวที่หลังฟาดบึ้มมาพี่เลย
วีมาเลยบ่
อุ้ย เออมีมาเลย
พี่เราให้ทิปน้องม่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
ท่านนั่นอันเห็นผมเธอตั้งอะนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ให้ค่าเจลให้ค่าเจลผม
ให้ค่าย่างให้ค่าเจลขอบคุณนะคะ
ใส่น้ำ ใส่น้ำบ่ฮอด
แล้วเก็บเงินเก่งๆในพี่ม่อนน่ะแทบสิบ่ได้ใส่เงินเลยนะ
คือดีแล้วดีแล้วประหยัดดีแล้วล่ะเอาเก็บเงินบ่เก่งใส่ปอฟางฮัดเอวเนาะ
<laughs> ลูกน้องไอ้จอนนี่
อยู่นี่เออเรียกแต่อันพี่พี่จอนนี่บอก
ลูกน้องไอ้จอนนี่ลูกน้องไอ้จอนนี่ค่ะลูกพี่ฟ้าเฮ็ดหยังแล้วก็เฮ็ดเบิดนั่นละ
ริมโขงริมมูล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงสะพานใต้สะพาน
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลินก็ขอบคุณพี่ทุกๆคนมากๆเลยนะคะเด้อ
สวัสดีค่ะ
ที่มาหาที่คิดถึงจอนนี่ฟังเดย์แล้วก็ทีมงานพี่จอนนี่ทุกคนนะคะแล้วก็คลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี้แล้วค่ะขอบคุณพี่มากๆที่เอาของฟงของฝากมา
ยินดีค่ะยินดีมากค่ะ
แฟนพันธุ์แท้ได้ดิ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นะคะ
อากาศดีมากเลยค่ะฟาร์มตอนนี้
อ่า
ผู้บ่าวสุดหล่อแต่กำลังถืออยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่แล้วก็จะมาอยู่อยู่ที่นี่
อาหารอร่อยค่ะอาหารอร่อย
สองเดือนสองเดือนครึ่งแล้วถึงจะกลับ
ใครอยู่เมืองไทย
โอ้กลับกลับใจครับ
แล้วกลับพฤษภา
อ๋อ
มาเที่ยวบ้านเขามามามา
อ๋อคนที่พี่ลิงเคยบอกให้ฟังมันบอกว่าอ๋อ
แม่ที่พี่บอกกันละ
ที่พวกเธอสวัสดีถ่ายคลิปสวัสดีทางเพจมาฉันเห็นข้อความทางเพจมาอีกทีที่บอกว่าจะมาวันที่สิบเก้าและยี่สิบไป
อืม
นะคะจะที่พี่ว่าอะไร
อ๋อครับครับพี่ลิงเคยบอกให้ฟังอยู่
ว่าว่า เอฟ ซี คนนี้นะคุณสิอย่างนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะลินก็ฝากไปก่อนสำนี้แล้วค่ะฝากทุกคนนะคะติดตามช่องเมียเสียปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์แล้วก็ทีมงานของพี่จอนนี่ทุกคนนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดี
บ๊ายบายค่ะจอดฟาดฟาดมือจวดจวด
ถ่ายรูปพี่นะแม่